If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆ ช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น เวนเกอร์มองปืนให้เวลาอูไนน้อยเกินไป อาร์แซนเวนเกอร์ อดีตผู้จัดการทีมระดับตำนานของอาร์เซนอลออกมาแสดงความเห็น ว่าอูไนเอเมรี่ผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเขา ได้รับเวลาในทีมเอมิเรตสเตเดียมน้อยเกินไป เวนเกอร์คุมทัพปืนใหญ่มายาวนานถึง 22 ปี ก่อนที่เขาจะลงจากตำแหน่ง และถูกแทนที่โดยนายใหญ่บียาร์เรอัลคนปัจจุบันในปี 2018 อย่างไรก็ตาม เอเมรี่ถูกเดอะกันเนอร์ไล่ออก หลังผ่านไปเพียง 18 เดือนเท่านั้น เนื่องด้วยฟอร์มอันย่ำแย่ไม่ชนะใครติดต่อกัน 7 เกม เทรนเนอร์ชาวสเปนรายนี้คว้าแชมป์ยูโรปาลีกกับบียาร์เรอัลเมื่อซีซั่นที่แล้ว และพาทีมผ่านเข้าถึงรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก ก่อนที่จะแพ้ลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา ระหว่างการทำหน้าที่กูรูให้กับ beIN Sports เวนเกอร์ถูกถามว่าเอเมรี่ได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมกับปืนใหญ่หรือไม่ เขาตอบว่าใช่แน่นอน เพราะพวกเขาไม่ได้ให้เวลากับเขามากนัก ผมคิดว่าอูไนเอเมรี่เป็นโค้ชที่ดี และแสดงให้เห็นแล้วในสเปน เขาอยู่ในระดับสูงที่สุดอย่างสม่ำเสมอ สำหรับเวนเกอร์เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก3สมัยกับอาร์เซนอล แต่ก็ยังไม่เคยพาทีมไปถึงแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้เลย ปืนใหญ่มีคู่แข่ง สาลิกาดงจ่ายหนักหวังดูดีบาล่าเข้ารัง ฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อเจ้าดังรายงานว่านิวคาสเซิลพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรหนึ่งเปาโลดิบาล่ากองหน้าของยูเวนตุสร่วมทีม เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับม้าลาย และจะย้ายออกจากทีมแบบไม่มีค่าตัวหลังจบซีซั่นนี้ โดยรายงานเผยว่าสโมสรดังโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาร์เซนอล สเปอร์ และนิวคาสเซิลที่จ้องอยู่ ด้วยพลังเม็ดเงินของเจ้าของสโมสรทำให้ทางสาลิกาดงสามารถต่อสู้ได้กับสโมสรดัง โดยทางฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าเอ็ดดี้ฮาวแจ้งไปยังสโมสรว่าอยากได้ตัวดิบาล่าเสริมเกมรุก โดยรายงานอ้างว่าพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยสูงระดับ 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งจะทำให้เจ้าตัวกลายเป็นนักเตะที่ได้ค่าเหนื่อยมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ดิบาล่าอยู่กับยูเวนตุสมาตั้งแต่ปี 2015 ลงสนามให้กับทีมไปแล้ว 288 เกม ทำไป 114 ประตูกับ 48 แอสซิสต์สื่อผู้ดีเผย เรือพร้อมขายเชซุสที่ 40 ล้านปอนด์ เดลี่มิเรอร์สื่อดังของอังกฤษ รายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้พร้อมปล่อยกาเบรียลเชซุสกองหน้าออกจากทีม หากได้ราคาที่ 40 ล้านปอนด์แข้งทีมชาติบราซิลมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2023 โดยที่ผ่านมาตกเป็นข่าวย้ายทีมมาตลอด เนื่องจากไม่ได้เป็นตัวจริงสม่ำเสมอ โดยหลายครั้งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเลือกที่จะให้นักเตะคนอื่นไปยืนแบบ false nine ทั้งที่มีเจ้าตัวเป็นกองหน้าตัวเป้าอาชีพอยู่ จากรายงานของสื่อดังแดนผู้ดีเผยว่า ทางเรือใบสีฟ้า ประเมินราคาของเชซุสที่ราว 40 ล้านปอนด์ โดยการขายแข้งวัย 25 ปีออกจากทีม จะเป็นการช่วยระดมทุนไว้ใช้สำหรับการดึงเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์กองหน้าของดอร์ทมุนด์ร่วมทีม ขณะเดียวกันรายงานเผยว่าทางอาร์เซนอลเตรียมเงิน 35 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเชซุส แต่ทางซิตี้จะเจรจาด้วยที่ราคา 40 ล้านปอนด์เท่านั้น เชซุสกำลังเล่นด้วยความมั่นใจ ทำ 7 ประตูจาก 6 เกมหลังสุด โดยนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเมื่อปี 2017 ทำไปแล้ว 95 ประตูกับ 46 แอสซิสต์จาก 232 เกมทุกรายการ ปืนชั่งใจซื้อดิยาบี้ 63 ล้านปอนด์กว่าตามรอยเคสเปเป้ มูซาดิยาบี้ปีกเนื้อหอมของลิเวอร์คูเซ่นตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพตลาดซัมเมอร์ 2022 ของปืนใหญ่อาร์เซนอล ขาใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ติดที่ค่าตัวแพงถึง 63 ล้านปอนด์ ถือว่าสุ่มเสี่ยงหากซื้อมาแล้วล้มเหลวแบบนิโคลัสเปเป้ รายงานจากสปอร์ตบิลว่าแข้งดีกรีทีมชาติฝรั่งเศสก้าวขึ้นมาสร้างผลงานโดดเด่นในซีซั่นนี้ เมื่อกดไปแล้ว 12 ลูก เป็นรองดาวซัลโวทีม เฉพาะลีกสูงสุดเยอรมันบวกอีก 11 แอสซิสต์จากการเล่น 30 นัด ไม่แปลกใจที่เห็นปืนใหญ่เข้าคิวจีบแข้งวัย 22 ปีเช่นกัน เพราะเป็นตำแหน่งที่มองหาอีกทางวัยวุฒิยังน้อย ส่วนทางวุฒิภาวะเพราะต้องรับผิดชอบบทบาท พ่อของลูกชายปฐมวัย ตรงสเปคเฮดโค้ชมิเกลอาร์เตต้าทุกอย่าง ทว่าอุปสรรคสำคัญคือสัญญานักเตะเหลือถึงมิถุนายน 2025 สนนราคาจึงแพงระดับ 63 ล้านปอนด์ ราว 75 ล้านยูโร ดังนั้นทีมยากขวาร่วมงาน หากพลาดตั๋วแชมเปี้ยนลีกซีซั่นหน้า อีกประเด็นที่กันเนอร์ต้องละเอียดคือดูว่าดาวเตะเฟรนช์แมน จะสามารถปรับตัวเข้ากับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้หรือไม่ เพราะเคยมีบทเรียนตอนซื้อเปเป้จากลิว 71 ล้านปอนด์ แม้เป็นเงินผ่อนตามงวดทว่าฟอร์มน่าผิดหวังตลอด 3 ปีใต้เครื่องแบบอาร์เซนอลจะโดนขายทิ้งแบบขาดทุนกว่า 60% ตำนานแมวดำแนะแรดฟอร์ดย้ายจากแมนยูไปอยู่ปืนใหญ่ด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ เควินฟิลลิปตำนานกองหน้าแมวดำได้ให้คำแนะนำแก่มาคัสแรดฟอร์ดว่าควรรีบย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสร้างชีวิตใหม่กับอาร์เซนอลด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมนึกไม่ออกเลยว่ามาคัสแรดฟอร์ดจะยกระดับตัวเองให้สูงขึ้นกว่านี้ได้ยังไงในทีมแมนยู เผลอๆอาจจะถูกลดคุณค่าลงไปเรื่อยๆด้วยซ้ำ เพราะผลงานกับฟอร์มการเล่นตลอดทั้งปีที่ผ่านมามันฟ้องชัดเจนหมด อดีตดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกกล่าวกับฟุตบอลอินไซเดอร์ และสิ่งเดียวที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นบนเส้นทางการค้าแข้งของเขาก็คือ การย้ายออกจากแมนยูเท่านั้น ควรตัดสินใจให้เด็ดขาดโดยเร็วสุดด้วย สมมติถ้าอาร์เซนอลยื่นข้อเสนอมาที่ 45 ล้านปอนด์จริง แรดฟอร์ดควรมีส่วนผลักดันในดีลนี้ให้เกิดขึ้น บอกตรงๆนะ มันไม่ใช่ราคาที่ถูกเกินไปเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำให้กับแมนยูในช่วง 1-2 ปีหลังสุด แรดฟอร์ดจำเป็นต้องแสดงให้คอลูกหนังทั้งโลก รู้ว่าตัวเองยังมีคุณภาพมากพอ ที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแข้งระดับท็อปอยู่ เพราะหากยังจมอยู่กับแมนยูต่อไป เผลอๆอาจจะหลุดโผทีมชาติอังกฤษ ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกก็ได้ อย่าคิดว่ามันเป็นของตายล่ะ เดบรอยเปิดใจถึงอนาคตเชซุสหลังมีข่าวลือว่าจะย้ายซบปืนใหญ่ เควินเดอบรอยกลางรุกระดับโลกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงกาเบรียลเชซุสกองหน้าเพื่อนสนิทที่มีข่าวลือหนักมากว่ากำลังจะย้ายไปอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมไม่สนหรอกว่าจะมีข่าวลืออะไรเกี่ยวกับเชซุสเกิดขึ้นตามหน้าสื่อบ้าง เพราะเขาเป็นคนฉลาด และมักจะเลือกทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองเสมอ นั่นคือสิ่งที่เราสองคนเชื่อมั่นในกันและกันมาตลอด เดอบรอยกล่าวกับ Sky Sport พูดไปอาจไม่เชื่อ แต่ผมกับเชซุสสนิทกันตั้งแต่วันแรกที่ย้ายเข้ามา และแนะนำตัวกับเพื่อนร่วมทีมมันเป็นความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดพอเกิดขึ้นเร็วมาก และเต็มไปด้วยความจริงใจทำให้เราสองคนได้ใช้เวลาร่วมกันเยอะมากตลอดหลายปีนี้ ส่วนเรื่องการทำงานเขาจะทุ่มเทเต็มที่ทุกวัน ทั้งแข่งจริงและฝึกซ้อม การเล่นของเชซุสจะเปี่ยมด้วยพลังอันล้นเหลือตลอดทั้ง 90 นาที ไม่ว่าคุณตกอยู่ในสถานการณ์ไหน เขาจะโผล่มาอยู่ในจุดที่ช่วยให้เพื่อนได้เปรียบทุกครั้ง นั่นคือสิ่งสำคัญสำหรับทีมอย่างแท้จริง ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยกังขาในความสามารถของเชซุสเลยแม้แต่นิดเดียว ด้วยความที่เก่งมากๆแบบนี้ทำให้ผู้คนหลงลืมไปว่าจริงๆแล้วยังอายุน้อยมากอยู่ หวังว่าเราจะยังได้เล่นฟุตบอลร่วมกันไปอีกหลายๆแมตช์เพราะนายคือคนที่ยกระดับทีมนี้ให้แกร่งขึ้นได้มากสุดคนหนึ่งเลย ปืนรุกหนักดึงฮิกกี้เสริมแบ็กซ้าย ปืนใหญ่อาร์เซนอลกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อดึงแอรอนฮิกกี้แบ็กซ้ายโบโลญญาไปร่วมทีมในซีซั่นหน้า ฟุตบอลลอนดอนรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ว่าปืนใหญ่ภายใต้การนำของมิเกลอาร์เตต้าผู้จัดการทีมเดอะกันเนอร์กำลังจับตามองผลงานรวมไปถึงสถานการณ์ของฟูลแบ็กวัย 19 ปีรายนี้อย่างใกล้ชิด เชื่อว่าค่าตัวการย้ายทีมของแบ็กชาวสกอตแลนด์อยู่ที่ประมาณ 20 ล้านยูโร ซึ่งเป็นจำนวนที่น่าพอใจสำหรับทั้งสองสโมสร เพราะทางอาร์เซนอลไม่มีปัญหาในการจ่ายเงินให้โบโลญญา โดยแข้งวัย 19 ปีลงสนามบนเวทีเซเรียอาให้กับโบโลญญาในซีซั่นนี้ไป 33 เกม ทำได้ 5 ประตูกับ 1 แอสซิสต์สำหรับฮิกกี้ย้ายจากฮาร์สมาร่วมทีมโบโลญญาเมื่อปี 2020 ก่อนจะกลายเป็นแกนหลักให้กับทีมซินิซ่ามิไฮโลวิส โดยนักเตะมีสัญญาไปจนถึงปี 2024 ปืนใหญ่มีคู่แข่ง สื่อเผยบาร์ซ่ามีลุ้นเนเวสแม้อุปสรรคเรื่องเงิน สปอร์ตรายงานว่าบาร์เซโลนามีโอกาสคว้าตัวรูเบนเนเวสเนื่องจากวูล์ฟแฮมป์ตันพร้อมปล่อยตัวให้กับทีมนอกอังกฤษดีกว่ายื่นอาวุธให้กับคู่แข่ง ก่อนหน้านี้มีรายงานจากสื่ออังกฤษเผยว่าอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจกองกลางทีมชาติโปรตุเกสอย่างมาก กระนั้นบูโน่ลาสเทรนเนอร์ทีมหมาป่ามิดแลนด์ได้ตั้งราคานักเตะไว้ที่ 100 ล้านปอนด์กระนั้นเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสปอร์ตสื่อสเปนรายงานว่าบาร์เซโลนาอาจจะมีโอกาสเจรจาดึงเนเวสไปร่วมทีม เพราะทางวูฟไม่อยากปล่อยตัวนักเตะให้สโมสรในพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามปัญหาสำคัญของบาร์ซ่าคงหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวนักเตะที่ตอนนี้ยังคงแพงเกินไปสำหรับสโมสร แต่ด้วยสัญญาของเนเวสที่กำลังจะหมดลงกลางปี 2024 อาจจะเป็นปัจจัยให้บาร์ซ่าเห็นช่องทางการต่อรอง โดยผลงานในซีซั่นนี้มิดฟิลด์วัย 25 ปี ลงสนามไปทั้งหมด 32 เกมจากทุกรายการ ทำได้ 4 ประตูกับ 2 แอสซิสต์